สีกท้องฟืดโอ้โหไข่ เบิ่งไข่มันโอ้โห โอ้โห ฟง สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุปูสุคน มื้อนี้เรามาโซยของแซ่บแล้วครับพี่น้องฝนตกอยู่โคราชฝนตกได้อึ่งมา ต้มใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บๆนะลองมึง มามามาซวยพร้อมกันโดนบ่หลายแล้วพี่น้อง สิพาซวยแซ่บๆอืมข้าวเหนียวฮ้อนๆ แจ่วส้ม ได้อึ่งไข่มาโบ้ มามามาลงไข่กันนี่มา เบิ่งไข่ เอ้ยฮ้อนนะ อืม บีไข่พุ่นโอ้โหเห็นไข่บ่ มันฮ้อนพี่น้องไข่ โอ้โหโคตรฮ้อนเลย อืม อืม แจ่วส้ม อืมโคตรมีแห้ง ไข่มา โคตรแซ่บเลย มันฮ้อนบ่พี่น้อง ยังฮ้อนเลย สีกท้องฟืดโอ้โหไข่ เบิ่งไข่มันโอ้โห โอ้โห ฟง มันฮ้อน อืม อืม เรา นัวเดียว แจ่วเน่า อืม บ่โดนๆกินเทื่อแซ่บอยู่เลย บ่ตัวนี้แฮงอ้วน จำม่ำเลยไข่เต็มท้องเลย พุดไข่ มันไข่แน่นๆเลยฟืดครับบอก ฟืด โอ้โหเห็นว่าไข่เฟีย บ่ เบิ่ง บ่ไข่นะ มันฮ้อนพี่น้อง อืมโคตรโคตรนัว ขาอ่อน อื้อหือ อื้อหือสดน้ำนี่ใจ หอมจ่วย พอ พี่น้องบัวไหลพอแล้ว ตัวน้อย สด น้ำถ้วยเลยสิเนาะ โอ้ อืม อืม สดน้ำ โคตรไม่แห้ง บาดเจ็บ